ปัจจัยหลักๆเลยคือเรื่องของการเพิ่มโอกาสในการพัฒนาให้กับสมาคมที่อยู่ในสมาชิกเนี่ยสี่สิบเจ็ด
อืมอืม
ชาติของเอเชีย
อันนี้ดี
ประเด็นก็คือเขามองว่าอุปสรรคในช่วง FIFA Day ที่ผ่านมาเนี่ยคือแต่ละประเทศเนี่ย
อืม
อืม
มันต้องมานั่งหาคู่แข่งเอง
ถูกต้อง
บางทีก็กว่าจะได้
อืม
บางทีก็รู้สึกว่า ทีมใหญ่ก็มีมีอัตราในการที่จะไปเตะกับที่อื่นได้ง่ายกว่าไอ้ทีมเล็กๆก็กว่าจะหาทีมได้
อ่า
ทีมที่เดินทางไกลกว่าจะหาทีมได้เขาก็เจอปัญหาทั้งคู่แข่ง
อืม
ค่าใช้จ่าย
อืม
การเดินทาง
อ่า
ทีนี้เนี่ยไอไอเดียเนี้ยมันก็ทำให้เห็นของยุโรปแล้ว
อ่า
อืม
พอแบ่งโถ แบ่งกรุ๊ป
อืม
อ่า
ไอเก่งๆก็ไปอยู่กลุ่มเดียวกัน
ใช่
แล้วก็ทุกๆ FIFA Day เนี่ยจากที่อุ่นเครื่องปกติ มันเริ่มมามีผลเรื่องของการขึ้นชั้น
อ่า ใช่
ตกชั้น
อันนี้ดี
แล้วก็แน่นอนว่าพอมันแข่งเป็นทัวร์นาเมนต์เนี่ยเนชั่นลีกมันก็ไปหาสปอนเซอร์ได้
ก็คือพูดง่ายๆมันหาตังค์
หาตังค์แล้ว
อ่า
ตังค์เพิ่ม
มันก็ win-win
ใช่
AFC เนี่ยก็หาตังค์ได้
ใช่
ทุกทีมเนี่ยก็แก้ปัญหาเรื่องค่าเดินทางไม่ต้องออก
อ่า
แล้วก็เป็นทัวร์นาเมนต์ด้วย
อ่า
อ่า win-win หมด
อ่า
ทีนี้มันก็เลยออกมาเนี่ยแหละว่าเขาจะทำไอ้เรื่องของเนชั่นลีกของ AFC
อืม